สืบเนื่องจากประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่มีทะเลขนาบสองข้างนะครับ แล้วก็เป็นเศรษฐกิจที่สำคัญในพื้นที่ก็ยังคงไม่พ้นในเรื่องของภาคการประมงนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเราถือเนี่ยถือได้ว่า สำหรับประเทศเราเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้ส่งออกอาหารทะเลแปรรูปรายใหญ่นะครับ เป็นอันดับห้าของโลกเลยนะครับทำรายได้ได้เกือบ สองแสน ล้านบาทต่อปี ซึ่งเม็ดเงินพวกนี้นะครับก็จะกระจายไปทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมอ่าอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารนะครับ เป็นผู้ส่งออก แล้วก็รวมไปถึงภาคแรงงานที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมด้วยนะครับ ไปจนถึงแรงงานในภาคประมงเนี่ยก็คือได้รับเขาเรียกว่าได้รับผลจากการขับเคลื่อนเศรษฐกิจครั้งนี้หลายคนเลยนะครับ หลายภาคส่วนเลยนะแล้วเป็นต้นทุนของวัตถุดิบนั่นเองนะครับ ในเรื่องของแรงงานภาค ในเรื่องของการทำประมง แต่ปัญหาที่สั่งสมกันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็คือในเรื่องของการใช้แรงงานที่ถูกจับตามองนะครับ ว่าสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นการค้าขายมนุษย์นะครับ การค้ามนุษย์นะครับ ใช้คำว่าการค้ามนุษย์เลยนะอ่ารวมไปถึงการใช้เรือ การทำประมงผิดกฎหมาย ใช้เรือหรือเครื่องมือ ทางการประมงที่ทำลายล้างไม่ไม่ส่งมาไม่คำนึงถึงผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ากันตามนิยามของอองค์การอาหารและเกษตรแห่งประชาชาติ หรือที่เรารู้จักกันว่า ไอ ยู ยู นะครับ ไอ ยู ยู Fishing นะครับ ที่ออกมาจากว่า Illegal Unreported and Unregulated Fishing นะครับ ซึ่งในปี สองห้าห้าแปด ที่ผ่านมาครับ ประเทศไทยก็ โดนใบเหลืองนะครับ เตือนในเรื่องดังกล่าวอย่างเป็นทางการ จนสหภาพยุโรปนั้นยื่นคำขาดให้ประเทศไทยต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง มิฉะนั้นจะถูกห้ามส่งออกทะเลอ่าห้ามส่งออกอาหารทะเลนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยอาหารทะเลทุกที่เลย ห้ามส่งออกไปยัง อี ยู นะครับ หรือสหภาพยุโรปภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งว่าหากไปถึงขั้นนั้น ก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์อาหารทะเลของประเทศไทยนั้นถูกต่อต้านจากผู้บริโภคอีกหลายประเทศเลย แล้วก็ทำให้มูลค่าการส่งออกสินค้าประมงของไทยนั้น ไม่สามารถโตได้ถึง สองแสน ล้านบาทได้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ การแก้ปัญหา ไอ ยู ยู Fishing นะครับ โดยรัฐบาลเนี่ยเริ่มต้นมีขั้นตอนแบบ หก แผนงานในการแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับ ประกอบไปด้วยการจดทะเบียนเรือประมง และออกใบอนุญาตทำการประมงนะครับ โดยจัดหน่วยบริหารเคลื่อนที่เพื่อเร่งรัดการจดทะเบียนเรือและออกอาชญาอาชญาบัตรนะครับอ่านี่เป็นการแก้ไขข้อแรก การควบคุมแล้วก็ เฝ้าระวังการทำประมงนะครับ มีการจัดตั้งศูนย์ติดตามเฝ้าระวังการทำประมง ศูนย์แจ้งเรือเข้าออกหรือว่าที่เรารู้จักกันว่าปีโป้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ขนมนะ <laughs> ปีโป้คือ Port In Port Out Controlling นะครับอ่า พี ไอ พี โอ นั่นเอง แล้วก็มีการตรวจลาดตระเวนเฝ้าระวังการทำประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำไทยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ มีการจัดทำระบบติดตามเรือหรือว่า วี เอ็ม เอส นะครับ Vessel Monitoring System จัดตั้งศูนย์ควบคุมและติดตามตำแหน่งเรือนะครับ แล้วก็กำหนดให้เรือขนาด หกสิบ ตันกรอสขึ้นไปนั้น ต้องติดตั้งระบบติดตามด้วยนั่นเองนะครับ มีการปรับปรุงระบบการตรวจสอบย้อนกลับสำหรับสัตว์น้ำนำเข้านะครับ แล้วก็สัตว์น้ำที่จับภายในประเทศ มีการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวกับการทำประมง โดยจัดทำพรบการประมง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ร่างกฎหมายตามลำดับรองภายใต้พรบการประมงแล้วก็ ไอ ยู ยู โดยเฉพาะด้วยนะครับ มีการจัดทำแผนระดับชาติในการป้องกันยับยั้งและขจัดการทำประมงผิดกฎหมายนะครับ ไม่มีการจัดทำรายงานและไร้การควบคุม หรือว่า National Plan of Action ไอ ยู ยู นั่นเองครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนเลยก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมานะครับ เรือประมงใดที่ไม่ขึ้นทะเบียนไม่มีใบอนุญาตจะไม่สามารถออกจับปลาได้ รวมทั้งห้ามใช้เรืออวนลากด้วยนะครับ การติดตั้งเครื่องมือติดตามเรือประมงนอกน่านน้ำขนาด หกสิบ ตันกรอสขึ้นไป และการใช้ระบบควบคุมการแจ้งเข้าออกของเรือประมงขนาด สามสิบ ตันกรอสนะครับ นี่มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดของทางภาครัฐเนี่ยก็ทำให้เอ่อเรือประมงในหลายจังหวัดออกมาประท้วงนะครับ เคยมีเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าอาจจะยังไม่ชินกับการปรับสภาพนะครับ อาจยังไม่ชินกับการเปลี่ยนแปลงก็ออกมีการประท้วงให้ภาครัฐเนี่ยออกมาตรการช่วยเหลือเรือประมงที่ได้รับผลกระทบด้วย ซึ่งรัฐบาลเองก็ได้มีการเอ่อออกโครงการนะครับนำเรือออกนอกระบบนะครับ ให้รัฐเนี่ยจ่ายเงินช่วยเหลือ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการซื้อคืนเรือนั่นเองนะครับ ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มีการจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้วจำนวน สามร้อยหกสิบสี่ ลำ แล้วก็อยู่ระหว่างการประเมินราคาชดเชยอีก หนึ่งพันเจ็ด ลำนะครับ ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่า หมายถึงว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการที่ต้องเปลี่ยนแปลงกฎหมายแบบที่ได้กล่าวไว้เนี่ย รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็ต้องมีการ รับฟังปัญหาแล้วก็ให้ให้การช่วยเหลือเยียวยาไปตามความเหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายนั้นได้รับเขาเรียกไม่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนั่นเองนะครับ